มาแล้วครับ เลขตัวเดียวก็เสียวได้ คนไหนที่เข้ามาดูขอให้ร่ำให้รวยครับ นี่ครับ จะอยู่หลักหน่วยบนล่างเลยครับ ดูครับ คำนวณออกมาแล้ว งวดนี้มันได้เลขหก นี่ครับ ออกอะไรครับ สี่สี่หก หกอยู่หลักหน่วย งวดถัดมา ได้สาม เลขออกอะไรครับ หกสาม อยู่หลักหน่วย งวดถัดมาได้เลขสี่ เลขออกอะไรครับ หนึ่งสี่ อยู่หลักหน่วยครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ เก้าเจ็ด เจ็ด หลักหน่วยครับ งวดถัดมาได้เจ็ดอีก เจ็ดก็อยู่หลักหลักหน่วยครับ ห้าเจ็ด งวดถัดมาได้สี่ ออกอะไรครับ สี่สี่ ก็อยู่หลักหน่วยครับ ตัวเดียวครับ ใครที่ชอบวิ่งครับ ถ้าวิ่งเลขตัวเดียวเนี่ยได้ตังค์แน่นอนครับ งวดที่ผ่านมาอะไรออกอะไรครับ เก้าเจ็ดเก้า เก้าครับ เก้าอยู่หลักหน่วยอีก งวดนี้ครับ หนึ่งกุมภาได้ศูนย์ครับพี่น้อง ศูนย์ต้องอยู่หลักหน่วยครับ งวดนี้ มันก็ไม่แน่ครับ อาจจะออกแปดศูนย์ก็ได้ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ จัดไปครับพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิงขอให้ร่ำให้รวย ทุกๆคนเด้อพี่น้อง